ภูพอเพียงสวัสดีครับ คนผู้เจนจบชีวิต จะมีความสุขเต็มอิ่มอยู่ข้างใน เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงอยู่เหนือการปรุงแต่ง ความสุขเหนือการปรุงแต่ง คืออยู่ด้วยปัญญาที่รู้เท่าทันความจริงของโลกและชีวิต การเข้าถึงความจริงด้วยปัญญาเห็นแจ้ง ทำให้ว่าง วางจิต วางใจลงตัว สนิทสบายกับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่อย่างผู้เจนจบชีวิต ความสุขไม่ได้ดูจากเสื้อผ้าที่ใส่ กระเป๋าที่ถือ รถที่ขับ ร้านที่นั่ง เพื่อนที่คบ สังคมที่มี หรู รวย เริ่ด ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุข แต่ความสุขดูจากแววตาที่เรามองคนอื่น รอยยิ้มที่เรามีให้คนอื่น คำพูดที่เราพูดกับคนอื่น และความรักที่เรามีให้คนอื่น ถ้าเราไม่เรียกร้องอะไรจากคนอื่น และแบ่งปันให้คนอื่นได้ นั่นคือความสุข เพอร์เฟค ข้างนอกคือความสุขที่จอมปลอม เพอร์เฟค ข้างในคือความสุขที่แท้จริงครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมที่เริ่มต้นจากความสุขครับ โครงการที่เริ่มจากความฝัน และสร้างมันด้วยความสุขและความรักของผมครับ ผมแบ่งปันที่ดินแปลงเล็กๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสทำตามความฝัน ความฝันที่ใครหลายคนอยากมีบ้านในฝันสักหลังเป็นบ้านพักต่างอากาศ หลังเล็กๆที่เขาใหญ่ครับ ผมจึงแบ่งปันที่ดินของผม เพื่อสร้างบ้านในฝัน และแบ่งปันให้ทุกคนได้มีโอกาสสร้างบ้านในฝันเพื่อความสุขเหมือนผมครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่เปิดเฟสที่ สาม เอ จำนวน ยี่สิบเอ็ด แปลงครับ ตอนนี้เหลือเพียง สิบแปด แปลงเท่านั้นครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ จองภายในเดือนนี้แถมฟรี จัดสวนมูลค่า แปดหมื่น บาท พร้อมวางระบบน้ำสวนด้วยนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่ง โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจ ขอขอบคุณครับ